สวัสดีค่ะแม่อ้อยนะคะสวนผสมนครเพียสองวันนี้แม่อ้อยก็จะพาทุกคนมาใส่ปูนขาวนะคะภารกิจของแม่อ้อยวันนี้ก็คือโรยปูนขาวใส่ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราเพื่อที่จะ ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะฝนตกเยอะก็คือแม่ก็กลัวว่าดินจะเป็นกรดค่ะแม่อ้อยก็เลยจะพาทุกคนมาใส่ปูนขาวนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราใส่ปูนขาวในต้นไม้กันยังไงนะคะ นี่ก็เป็นปูนขาวที่แม่อ้อยเตรียมมานะคะแม่อ้อยเตรียมมาทั้งหมดสามถุงนะคะถุงละสามโลอันนี้เป็นปูนเปลือกหอยนะคะ มาเลย เนี่ยค่ะ เราก็โรย ไปรอบทรงพุ่มนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือทรงพุ่มเราเนาะ เนี่ยค่ะเราก็โรยไปเลย ค่ะเนี่ยค่ะโรยรอบทรงพุ่ม แล้วเราก็ไปต้นต่อไปค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ กับต้นไม้ของเรา เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ราก รากพืชของเราก็จะหากินได้ดีนะคะ เพราะว่าสภาพดินมันพร้อมที่จะ ดูดซับอาหารนะคะ เนื่องจากฝนตกเนาะ ดินก็จะเป็นกรดนะคะเราก็เลยต้อง ใส่ปูนขาวไป เพื่อปรับสภาพ อย่าใส่เยอะนะคะใส่พอประมาณนะคะโหยา เอาหญ้าออกก่อนค่ะ อึ๊บโอ้ย เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะอึ๊บ ฝนตก นี่ค่ะ นี่เราก็ต้องทำความสะอาดก่อนที่เราจะใส่นะคะ แม่ก็จะใส่ทุกต้นเลยนะคะที่อยู่ในไร่นะคะ นี่สะอาดแล้ว ค่ะที่นี้เราก็โรยปูนขาวไปเลยค่ะ ต้นนี้เราก็โรยไปเลย เพราะต้นนี้มันอยู่ในดินนะคะเพราะว่าเขาพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะเดี๋ยวเราก็โรยปูนขาวไปเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ฝรั่งเรา เราก็โรยไปเลยนะคะรอบ รอบทรงพุ่ม ค่ะ นี่ก็เป็นการโรยปูนขาวนะคะ ใส่ต้นไม้เพื่อปรับสภาพดินนะคะ ให้ดินพร้อมที่จะให้พืชเนี่ย ดูดซึมอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อราในดินด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็มีการใส่มูลสัตว์เนาะ พวกปุ๋ยคอกพวกนี้ค่ะ ก็จะทำให้ดินเกิดเชื้อราได้ง่าย เราก็ใช้พวกนี้ค่ะ ปรับสภาพดินแล้วก็ ช่วยลด เชื้อราด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ทางนู้นกันค่ะ ใส่ต้นพริกด้วยเนาะ เพราะว่าต้นพริกชอบเป็นเชื้อราค่ะ แล้วก็ เรียบร้อย นี่นะคะ ต้นพริกของเรา ก็โรยไปด้วย ปลูกไว้กินค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ นี่เนาะ เนื่องจากเรามีการใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ เราก็เลยต้อง โรยปูนขาว เพื่อที่จะปรับสภาพดินให้เขานะคะ ต้นชมพู่ก็ใส่ค่ะ นี่ ค่ะ วันนี้แม่อ้อยก็ขอตัวไปใส่ปูนขาวให้มันเสร็จก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ช่วยติดตามและช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ก็คือแม่อ้อยก็จะ เวลาแม่อ้อยทำอะไรกับพืชหรือว่ากับที่ไร่เนี่ยแม่อ้อยก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเออแม่อ้อยมีการทำอะไรกับมันบ้างเนาะเผื่อทุกคน จะได้เอาไป ใช้หรือว่าเอาไป ไปเป็นแนวทางในการที่จะดูแลหรือว่าบำรุงต้นไม้ของตัวเองนะคะ ค่ะวันนี้แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ